อ่าก่อนสั่งเจ้านี่นะครับ ผมก็หวั่นๆนะครับว่ามันจะตรงปกไหมนะครับนี่ไอ้เจ้านี่ที่ผมว่าก็คือนาฬิกาดิจิตอลติดผนังนะครับนี่เห็นบางท่านก็ บอกว่าเล็กกระจิ๋วเดียวไม่ตรง ปก นะครับ เหมือนที่รีวิวนะครับ อ่ะผมก็ อะไรจะมาสู้เท่ากับซื้อมาลองเองนะครับนี่ครับ ดูที่ว่ามันจะกระจิ๋วจริงไหมนะครับ นี่ซื้อมาแล้วครับโอ้โหก็ไม่ได้เล็กนะครับนี่ผมจะแกะข้างในแล้ววัดให้ดูนะครับว่ายังไงครับ สายไฟ เรามาดูข้างในกันดีกว่า คู่มือใช้งานนะครับ ก็จะ ใส่ถ่านสองก้อนนะครับ เพื่อเป็นแบตเตอรี่ backup นะครับ ไม่ใช่เป็นไฟเพื่อใช้ในการทำงานนะครับ เป็นแบตเตอรี่ backup นะครับ กรณีที่ไฟดับเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมาตั้งเวลาใหม่นะครับ นะครับ แต่ว่าการทำงานแสดงผลต้องผ่านอะแดปเตอร์นะครับ หรือหัวชาร์จมือถือเรานะครับ กับสายที่เขาให้มานะครับถ่านที่ใช้ backup ก็คือเป็นถ่าน สาม เอ นะครับถ่านขนาดเล็กสุดนะครับเราจะมาดูการทำงานของมันก่อนนะครับ ว่ามันแสดงผลอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยววัดดูก่อนนะครับว่าขนาดยังไงนะครับ ไม่เล็กนะครับนี่ขนาดความยาวดูก่อนนะครับนี่ โอ้ความยาวเรียกว่าเก้านิ้วเลยนะครับนี่ยาวเก้านิ้วแล้วก็กว้างนี่กว้างนี่ประมาณเกือบสามนิ้วเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับความความกว้างนะครับ ความยาว นี่ครับเก้านิ้วเลยนะครับ ไม่ไม่เล็กนะครับทุกท่านใหญ่ยาวเลยทีเดียวนะครับนี่ตอนแรกก็หวั่นๆนะครับว่ามัน มันจะเล็กจิ๋วนะครับเรามาดูการทำงานของมันนะครับ ลองกันดูเลยนะครับ โอ้สายก็ให้มาค่อนข้างยาวอยู่นะครับนี่โอ้ มันจะประมาณ สองสาม เมตรอยู่ครับนี่ก็ใช้หัวชาร์จมือถือเรานี่นะครับนี่ครับ เรามาลองเสียบดูนะครับ โอ้นี่ครับติดนะครับโอ้โหเบ้อเร่อเลยทุกท่านครับดูสิครับ หน้าจอใหญ่มากนะครับ โอ้ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับหน้าจอนี่ปุ่มข้างหลังมันจะมีอยู่สามสี่ปุ่มใช้งานนะครับ ปุ่มเสร็จบวกลบแล้วก็ตั้งปลุกนะครับเรามาตั้งเซตดูก่อนนะครับ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีเซต อันนี้การแสดงผล ว่าท่านจะเลือกใช้การแสดงผลแบบสิบสองหรือยี่สิบสี่นะครับ กดมาตัวเลขมันก็จะกระพริบนะครับ นี่ครับ มันก็กดแค่บวกลบแล้วนะครับ ตอนนี้สิบโมงนะครับ แล้วก็กดเสร็จต่อไป ต่อไปนาทีก็จะกระพริบนะครับ นี่ครับ กดเสร็จต่อไป ก็จะเป็นการ ตั้งคศนะครับ กดเสร็จอีกก็จะเป็นการตั้ง เดือนนะครับ แล้วก็ตั้งวันนะครับ วันที่นะครับ นะครับ แค่นี้เองนะครับ วันนะครับ เขาจะมีบอกนี่ด้วยนะครับนี่ บอกอุณหภูมิตอนนี้นะครับ บอกอุณหภูมิตอนนี้ สรุปว่าการตั้งก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ เนี่ยด้านหลังก็มีแค่นี้ครับลองตั้งปลุกดูครับ กดปุ่มตั้งปลุก อ๋อนี่ตั้งปลุกนี่ครับ ตั้งปลุกนี่ครับ อันนี้ alarm off นี่ครับ อ๋อนี่ตั้งปลุกได้นะครับ ว่าจะตั้งกี่โมงนะครับ นี่ครับ นี่ครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะครับพอเห็นบางท่านคอมเมนต์ในหลายช่องว่าตั้งปลุกได้ไหมนะครับ สรุปว่ารุ่นนี้ตั้งปลุกได้นะครับ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะครับนี่ผมสั่งมาในสีเขียวนะครับ มีหลายสีนะครับแล้วแต่ท่านจะชอบนะครับว่าจะเอาหน้าจอ display สีแบบไหนนะครับ อันนี้มันจะมีสีเขียวกับสีขาวนะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นวันนะครับว่า วันนี้วันอะไรนะครับโอ้สวยงามครับ ขนาดใหญ่นะครับ ไม่เล็กครับ โอ้ท่านใดสนใจก็ซื้อหามาใช้งานกันได้นะครับในราคาไม่ถึงสองร้อยนะครับนี่ถ้าท่านใดกลัวว่าไปหาสั่งซื้อที่อื่นแล้วจะได้ขนาดเล็กไม่ตรง ไม่ตรงปกก็สั่งจากตะกร้าผมได้เลยนะครับนี่รับประกันว่าตรงปกแน่นอนครับทุกท่านนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมสั่งมาเนี่ยผมก็หวั่นอยู่นะครับว่าจะตรงปกไหมนะครับ สรุปว่าตรงปกนะครับนะยังไงก็สนใจก็ซื้อหามาใช้งานกันได้นะครับ ผมปักตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ติดตั้งเสร็จแล้วสวยงามมากครับโอ้โหจอใหญ่มากครับทุกท่าน โอ้เห็นไหมครับจอใหญ่มากครับเห็นไหมครับโอ้โหจอใหญ่สุดยอดมากครับไม่เล็กนะครับทุกท่านเนี่ยผมอาจจะคิดว่ามันเล็กไม่เล็กนะครับนี่จอใหญ่สะใจเลยทีเดียวครับ